สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มานอนเฝ้าปู่อีกแล้วนะคะ คืนที่สามเด้อพ่อแม่พี่น้อง คืนที่สามนะคะ นี่นะคะ ปู่ก็นอนดูโทรทัศน์อยู่พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแล้วบ่กินนมแล้วบ่
อืม
กินแล้ว
กินแล้วสมบูรณ์เลยกินหลายเรียวกินหลายขี่หลายแล้ว
บ่อ๋ออีเบบ่ให้บ่กินหลายขี้หลายเออ โอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะคนมันอยากเนาะเออ คนกินแซ่บก็บ่ให้ละอีเบนอนดูโทรทัศน์นะคะพ่อแม่พี่น้องโทรทัศน์จอใหญ่โอ้หนังพระเอกกับนางเอกแหมเจอกัน ตอนนี้ปู่นอนดูนะคะ นอนดู นี่ค่ะ มาดูย่าก็นอนอยู่มุมโน่นนะคะ มื้อนี้ลูกชายหล่ามาเยี่ยมอยู่บ่มื้อนี้
อืม
มาอยู่ มาช่วงเช้าบ่
อ่าช่วงเขามาส่งเขามุ่นโรงเรียนแล้วพอดีแวะมา
อ๋อ
ไปก็ยัง
เพิ่นมาอั่น อันยกแขนยกขาให้อยู่บ่
เออ
ยกอยู่
มา
อืม
มาสอนพระบำบัดให้ฟังเบิ่งเนาะ
บ่โอ้
เออทำใจสบายเพิ่นว่าบ่ต้องกินหยังมากเพิ่นว่า
อืมมื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นนั่นให้พรยาวอยู่บ่
ยาวเติบอยู่
ยาวเติบอยู่กับเมื่อวานนี่เด้
มื้อนี้ยาวกว่า
มื้อนี้ยาวกว่าอีก โอ้โธ่อืมนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือวิ่งกันลงตลอดเลย
ตอนนี้ก็ปู่ก็นอนตะแคงเนาะพลิกหน้าพลิกหลังอยู่เฮ็ดสินอนนอนหงายไปด้วยล่ะโพนอนหงายไปทางขวางด้วยล่ะให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
อยู่
เออพลิกค่อยพลิกเออหันเดซัน
มันมีมาอยู่ตลอดแต่มันหาเขา
เออ นั่นล่ะ ปู่แข็งแรงแล้วเด้อค่ะ เด้อพลิกซ้ายพลิกขวาได้แล้วเด้อค่ะ เด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เพิ่นก็ให้ออกแล้วนี่คิดว่าหั่นนั่นเดซันยกมือเอายกยก เอฟ ซี เบิ่งแหน่หนึ่งสองสามนับฮอดร้อยก็จังพักหนึ่งสองสามฮอดร้อยก็พักแหละ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เอายกขึ้นสูงๆดู ข้างขวาข้างซ้าย ข้างขวาเด้อพ่อพี่น้องเลยข้างขวา นั่น นั่น ข้างซ้ายเด้อนี่ นั่นติงนะข้างซ้ายก็ได้ นั่น มือบอลผ้าเพิ่นมานั่น ติงก็บ่ได้จักข้างขวาข้างซ้ายอยู่กับที่เลยพ่อพี่น้องพุ่นน่ะมือนี่ขึ้นสูงเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พลิกซ้ายพลิกหน้าพลิกหลังพ่อพี่น้องเลย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนปู่ก็นอนดูนะคะ หนังนะคะนี่ค่ะหนัง โทรทัศน์จอเบลเลอร์เลยนะคะ พรก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
รุ่นนี้มันจะเหนียววะ
อ่า ฮะ
รุ่นนี้มันจะเหนียววะ
อ๋อ ก็จะบ่แม่นห้าสิบ ห้าสิบกว่านิ้วพุ่นบ่
หกสิบกว่า
อืมประมาณนี้ละห้าสิบหกสิบพุ่นละปู่เอ้ย พรขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ปู่ดูหนังก่อนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ประมาณ